สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สี่ ธันวาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางคืนผันผวนปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะ สี่พันสองร้อยสิบสอง ดอลลาร์ หลังจากที่เห็นตัวเลขการจ้างงาน ADP ออกมาน่าผิดหวัง แต่ว่าก็เริ่มมีแรงเทขายออกมา ปิดตลาด สี่พันสองร้อยสอง ดอลลาร์ ลดลง สามจุดหก ดอลลาร์ค่ะ ADP เปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยลดลง สามหมื่นสองพัน ตำแหน่ง สวนทางกับตลาดประเมินว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตำแหน่งนะคะ ซึ่งทาง ADP ก็บอกว่าการจ้างงานเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนแอเป็นพิเศษในทั้งภาคการผลิตภาคการบริการนะคะ ภาคก่อสร้างนะคะเราก็มองว่าการจ้างงานช่วงนี้ผันผวน เพราะว่านายจ้างก็ต้องรับมือกับผู้บริโภคที่ระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ เศรษฐกิจก็มีความไม่แน่นอนอยู่ เขาบอกว่าการจ้างงานเนี่ยจริงๆก็กระทบหลายภาคส่วนนะคะ แต่ว่าธุรกิจขนาดเล็กเห็นมีการลดการจ้างงานเยอะที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะว่าตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนพฤศจิกายนจะออกมาอย่างไงนะ จะประกาศวันที่ สิบหก ธันวาหลังการประชุมเฟด ทำให้ตอนนี้ตลาดแล้วก็เฟดอาจจะต้องดูตัวเลขการจ้างงานของ ADP เป็นหลักไปก่อนนะคะ นักลงทุนมองว่าโอกาสที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอลลาร์เมื่อวานอ่อนค่ามากเลยนะคะ ดอลลาร์ index เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง เป็น เก้าสิบแปดจุดแปดหก แต่ว่าที่ตัวเลขออกมาดีก็จะมีภาคการบริการออกมาดี ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของ ไอ เอส เอ็ม เดือนพฤศจิกายนกลายเป็นออกมาดีนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสองจุดหก ก็ดีกว่าตลาดคาดการไว้ แล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ดูเหมือนเศรษฐกิจอเมริกายังเติบโตได้ต่อนะคะ แต่ตลาดแรงงานอยู่ในช่วงของปรับเปลี่ยนนะคะ หลายๆเรื่องนะคะ ก็อาจจะกระทบกับเรื่อง เอ ไอ เรื่องความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ นโยบายภาษีของทรัมป์หลายเรื่องทีเดียว มีข่าวออกมาว่าทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางรัสเซียเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามในยูเครนได้นะคะ ปูตินก็ยังไม่ยอมรับข้อเสนอต่างๆนะคะ คุยกัน ห้า ชั่วโมงยังไม่สามารถบรรลุกันได้นะคะ ก็เลยสงครามรัสเซียยูเครนอาจจะดำเนินต่อไป ทางด้านคณะผู้บริหารของทรัมป์ได้ยกเลิกการสัมภาษณ์ผู้เข้ารอบสุดท้ายที่จะมาเป็นประธานเฟดคนใหม่นะคะทำให้ตลาดตอนนี้ก็มองว่าตัวเก่งเควินแฮสเซต ที่ปรึกษาของทรัมป์น่าจะมาแน่เป็นประธานเฟด ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ ขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่สองเมื่อวานขายออกมา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ตันค่ะ สำหรับคืนนี้ติดตามตัวเลขผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สามพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะคะตัวเลขตรงนี้ก็สำคัญนะคะในเมื่อตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกาอ่อนแอก็อาจจะต้องดูตัวเลขตรงนี้นะคะที่ประกาศทุกสัปดาห์ แนวโน้มราคาทองคำมองว่า sideway นะคะจะมี rebound บ้างแต่ว่า rebound ก็อาจต้องระวังแรงเทขายนะคะมุมมองยังเหมือนเดิมเลย แนวรับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์แนวต้าน สี่พันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งของสมาคมราคาเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบหก ครั้งนะคะขายออกช่วงเย็น หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทลดลง ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ หกหมื่นสามพันสามร้อย บาท หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาทแล้วก็ หกหมื่น สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะ ถ้าเห็นราคาทอง rebound แนะนำให้ขายออกไปก่อนนะคะโดยเฉพาะการลงทุนระยะสั้น จุดที่ให้ขายออกไปประมาณ หกหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะได้รับผลกระทบจากเงินบาทที่ตอนนี้แข็งค่าขึ้นมากด้วยนะคะ ระยะสั้นจะเข้าซื้อนะคะดูทอง spot ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ทองไทยประมาณ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึงประมาณ หกหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะ ส่วนลงทุนใน future โกลด์ future ซื้อเก็งกำไรดูทอง spot ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ เปิดฝั่งขายถ้าเกิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ไปแตะ สี่พันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน สี่พันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Line Future นั้นเก็งกำไรฝั่งซื้อที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ตัดขาดทุน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ เปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน สี่พันสองร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ เงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นเยอะนะคะหลุด สามสิบสอง บาทแล้วก็แข็งค่าขึ้นถึง สิบหก สตางค์นะ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบหก สตางค์ เป็นผลจากที่เงินดอลลาร์อ่อนค่ามากนะคะตัวเลขการจ้างงานของ ADP ออกมาตัวเลขลดลงแล้วก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดทีเดียว เงินบาทให้แนวรับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาทสิบสตางค์นะคะ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาทห้าสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ